สุดท้ายเนี่ย สอนยากสอนเย็นไม่ใช่สอนราม เกียร์หนึ่งขับเร็วขนาดนี้ อืม อืม มันจะเลี้ยวไปไหนให้เวียนหัว
ไหนลองเกียร์สองดิ
เอาแบบที่พ่อบอก
ใช่ไหม
เออปล่อยคลัตช์ที่มันจะช้าอยู่ เนี่ยช้าอยู่มันก็ดับไปสิต้องปล่อยเร็วปล่อยเร็วมันก็ไม่ดับ แต่
นี่เกียร์ว่างแล้วยะ
ว่าง ตีนอยู่ที่คันเร่งแต่อย่าเร่ง ปล่อยคลัตช์มา ปล่อยคลัตช์มาถ้าเครื่องจะดับแล้วเร่ง เออเออเออเก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งเก่งเก่งเลี้ยวขวาอย่าเร่งดิทำไมต้องเร่งด้วยอ่ะ เร่งแบบเบาๆอ่ะบอกพ่อบอกให้เร่งแบบจิ๊ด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 อ่ะ เบิร์ดกระโหลกแม่งไอ้คน
ไม่ต้องมาเก่งเมื่อกี้ยังเมื่อกี้ยังบอกว่าอย่าด่าพ่อสิ ชอบมาเก่งต่อหน้ากล้อง
เวลา เวลา คนสอนมันต้องด่าคน ถูกสอนไอ้นี่คนถูกสอนมาด่าคนสอนอีกโอ้ย เลี้ยงเลี้ยงลูกตามใจ อย่างนี้แหละ เออเอาเอาให้สบาย เลี้ยงลูกตามใจ ตามใจก็อย่างนี้แหละ
อ่าเกียร์สอง
ปล่อยคลัตช์ไปเลยรอส้นตีนอะไรอยู่อะ บอกว่า
แหมเห็นไหมมันก็เป็นอย่างเงี้ย
มันไม่เป็นหรอก ก็หนูไม่ปล่อยคลัตช์เร็วๆเกียร์สองปล่อยคลัตช์เร็วเกียร์หนึ่งปล่อยคลัตช์ช้า
แล้วทำไมพ่อไม่บอก พ่อผิด
อ๋อไม่ขำซะแล้วเกียร์ว่าง เกียร์ว่างยกซ้ายขวาหาดูว่ามันว่างจริงว่าเออถ้ามันว่างจะโยกได้สตาร์ท เหยียบคลัตช์ให้มิดเหยียบด้วยปลายเท้า เอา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 เข้าไปเอา
<laughs>
เอา
พ่อใจเย็นดิลูกเพิ่งขับได้สองวัน
ไม่เหมือนพี่อาร์มเลย
อะไรพี่อาเป็นยังไง
ไม่มีอย่างเงี้ยเกียร์สองก็ปึ้งพอเข้าสอง
ก็พี่อามันยี่สิบแล้วหนูเพิ่งจะสิบหก
ไม่จริงอ่ะ พ่อจะบอกให้นะว่า งัวเนี่ยเอาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่ง อย่าพึ่งนะงัวที่เขาเลี้ยงไว้นะเอาไว้ก่อนนี่งัวเงอหนีหมดแล้วเนี่ย งัวบอกว่าไม่ไหวเว้ยหาเจอเจ๊อ้ำขับรถแบบนี้ ฉันไปก่อนดีกว่าอันตราย งัวบอกว่าไม่ไหวไม่อยากอยู่แล้ว
เกียร์สองแล้วนะพ่อเตรียมเบรกมือ
มันต้องเหยียบคันเร่งส่งไปก่อน
อ๋อ
เหยียบคันเร่งส่งไปก่อนมันไม่อ๋อหรอกเนี่ยมันยังไม่เหยียบคันเร่งส่งเลยมันมันจะเซอร์อยู่ไงนึกออกไหม
เปลืองน้ำมันไม่สตาร์ทที
เออสตาร์ทไปเถอะไม่ต้องไปพูดหรอกไอ้เปลืองน้ำมันเป็นหน้าที่คนอื่นเขาเสือก
มีที่ไหน
นั่นมันเกียร์สาม
เนี่ย
เออเออ
มันก็เหมือนเมื่อกี้
มันไม่เหมือนหรอกอย่ามาเถียงคนสอน จะเร่งไปไหน พ่อบอกว่าให้ปล่อยเบาๆ ถ้าโอเลี้ยงพ่อถ้วยนี้หกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นละมึงกระจกลายหมดแล้วเนี่ย โอเลี้ยงพ่อนะถ้าหกนะเอาก็เอากระบอกโอเลี้ยงโขกกระบาลบางทีนึง
แล้วเขาก็จะคอมเมนต์ว่าทำไมลุงใหญ่ใจร้ายกับลูกจัง
อ้าวก็ลุงอะไรต้องใจร้ายดิเขาไม่ใจร้ายได้ไง ลูกสอนยากสอนเย็นไม่ใช่สอนราม งัวเอ้ยหลบไปงัว หลบไปงัว
มันเป็นวัวมันไม่ใช่งัว
เออวัวหลบไปวัว
พอยาแต่มันคุย
หลบไปวัววัวมีลูก เหมือนกัน บอกว่ามืออย่าไขว้กัน
ไหนลอง อะไรนะ
เหยียบคันเร่งส่งไปก่อน
คันเร่งส่ง
เหยียบคลัตช์เร็วๆแล้วเข้าเกียร์สองเกียร์สองนั่นมันเกียร์สี่ เออนั่นมันเกียร์สองไปเลยปล่อยคลัตช์ช้าๆเหยียบคันเร่งดิ เอางี้ข้ามฝั่งแน่อย่าเลยอย่าอย่าอย่าหยุดเลยเอาไหมบอกว่าเอา
เขาบอกให้หยุดอ่ะ
หยุดไม่ใช่หยุดแบบนี้ หยุดหมายถึงว่าหยุดเฉยๆอย่าทำอะไรไง
ขับเกียร์ออโต้เถอะ
ไม่เอาอย่าไปยุ่งเกียร์ว่าง
เหนื่อย
สตาร์ท ไม่มีสติปัญญาเลยลูกเฮียนี่มันโง่ชิบหาย
อ่ะแล้วเขาก็จะคอมเมนต์พ่อคำหยาบก็มี
มีว่าไงอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
<laughs> เฮียเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่อยู่เขาดินมันจะมันจะหยาบได้ยังไง เออ หนูจะทำอะไรไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งไฟเลี้ยวเลยไม่ต้องเลี้ยว เหยียบคลัตช์ให้มิดเข้าเกียร์หนึ่งเร็วๆเข้าเดี๋ยวจะไปแล้วจะไปปากน้ำแล้ว
อันนี้คืออะไรที่ปัดน้ำฝนเหรอ อันนี้ฉีดน้ำยังไงอะ
ไม่ ฉีดน้ำดึงขึ้นทางพวงมาลัย
ฮะ
ดึงขึ้นทางพวงมาลัย <laughs> เมื่อหมดน้ำหมด
อ่ะ
ไม่ใช่มีเวลามานั่งคลายเครียดอย่างนี้ไม่เอา
พ่อหนูเครียดเมื่อกี้พ่อด่าหนู
ก็บอกให้หยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลยมัน เอางี้นะ ฟังให้ดีนะฟังช้าๆชัดๆนะ เววิธีเข้าเกียร์สองนะ เหยียบคันเร่งส่งให้รถวิ่งไปก่อน แล้วเหยียบคลัตช์เร็วๆ แล้วก็เข้าเกียร์สอง แล้วก็ปล่อยคลัตช์เลยในขณะที่รถยังไม่หยุดไม่ชะลอ เมื่อตะรอให้รถมันหยุดรอให้รถมันชะลอมันก็ดับไปดิ ไปไม่ต้องทำหน้าลิงไปเลย
ปวดหัวแล้วอ่ะ
เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่ง
ปวดหัว
เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่ง
รถมันติดไฟแดงอยู่ ยังไม่ไฟเขียว
อย่าเถียงอย่าเถียงครูขนจมูกยาวแล้วเอาตะไคร้มาเปล่า
มา
เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่ง
ฟังเพลงนี้ค่ะพ่อ
ไม่ได้ฟังเพลงไม่ได้ลิขสิทธิ์เพลง เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่ง
อ๋อหนูไม่อยากขับแล้วหนูเบื่อ
ไม่ได้ไม่ได้ เข้าเกียร์สองให้ได้
โอ้เกียร์หนึ่งก็พอแล้ว
เอาเกียร์กินกาแฟไปกิน
ไม่กิน เกียร์สองก็พอเอ้ยเกียร์หนึ่งก็พอแล้วกรุงเทพไม่ต้องขับไปไกล หนูไม่ขับหรอกเกียร์กระปุกอะหนูจะขับเกียร์โต้
หัดเกียร์กระปุกแล้วไปขับเกียร์ออโต้มันจะได้ขับง่าย ถ้าหัด หัดเกียร์ออโต้ขับเกียร์กระปุกไม่ได้ทั้งชาติอ่ะ
ขี่บนนี่เกียร์หนึ่งใช่ไหม
ถูกต้องนะครับ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ที่เกียร์หนึ่งเอาใหม่ที่ เออ
แล้วก็ค่อยๆปล่อย
เออค่อยๆปล่อย
แล้วก็
มันก็เลี้ยวขวา ค่อยๆปล่อยแต่นี่มันปล่อยไม่ค่อยแล้วมันปล่อยตีนหลุดออกมาเลยแล้วมันน่าเอากระโหลกโขกกระบาลได้ทีมั้ง
ไม่ขับแล้วเหนื่อย
ไม่ได้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่มีแล้วพรุ่งนี้กูตายแล้วกูไม่มีเวลาแล้ว
อ่าตายก็ตาย ป้าพ่อไปปากน้ำกันไปขับรถเล่น ไปเร็ว อ้าวมันเปิดไม่ออกวะ
สรุปว่า สอนยากสอนเย็น ไม่ใช่สอนราม อืมสอนยากจริงๆลูก
ใครสอนยาก
ไม่เหมือน ไม่เหมือนพี่อาร์มเลย พี่อาร์มนี่โอ้โหสอนง่ายไม่ต้องทำอะไรเลย
พ่อใช้อะไรเนี่ย
ใช้แก๊ส
น้ำมัน
ใช้แก๊ส
แก๊สมันจะหมด
หมดก็ให้มันหมดคาถังไปเลยเดี๋ยวได้ไปเติม เรื่องเสือกนี่มันเสือกจริงๆ
เห็นไหมบอกให้เหยียบคลัตช์ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยเห็นไหมเดี๋ยวเราก็ดับเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดับ
ดับแม่มึงไงกูขับมาจนขนไม่มีจะออกอยู่แล้ว เออ
ไอ้เกียร์สองนี่
เนี่ยนี่เกียร์สองนะพอเกียร์สองแล้วยังไม่ทันหยุดก็ไปเลยเห็นไหม นี่เบรกเห็นไหม เพื่อนพี่อาร์ม
พ่อขับรถเขาห้ามเล่นโทรศัพท์
ไม่ได้เล่นได้ถ่ายเอาไปให้เพื่อนๆดู
นั่นแหละเขาห้ามถ่าย
ห้ามถ่ายได้ไงปวดท้อง
ปวดหัว สมองจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย
นวดเดี๋ยวมือนวดหัว แล้วหัวเราะหัวเราะ หัวเราะดังๆยาอ่อน
เหมือนพ่อมันเลย
โอเคพอแล้วครับจะไปปากน้ำครับ กดไลค์กดแชร์พูดดิ
ไม่แน่ออนทัวร์
เดินคุย
ลุยไทย
โดย
ลุงใหญ่ใจดี
ใจร้าย โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณที่กด subscribe หรือ กดติดตามกดติดตาม
ไม่รู้ subscribe ก็ติดตามมันก็